สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วารุณีพาชมบรรยากาศ แต่ฝนน่าจะตกเนาะ <laughs> ลม ดูลม ลม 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 ดูลม ลมแรงมากๆ วารุณีนอนอยู่ ข้างกำแพงวัดวันนี้ วารุณีมาเดินเล่นหน้าโรงแรมนะทุกคน โรงแรมเขาทำน่าอยู่มาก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  เขาปลูกผักสวนครัว เยอะแยะมากมายเลย อันนี้น่าจะเป็นหอม อันนี้ใบอะไรนะ ใบกะเพรา เดี๋ยวดูข้างบน มะม่วง มะม่วงเต็มเลย นี่ พืชผักสวนครัวนะคะทุกคน ปลูกไว้รับประทานเองเลย อันนี้เป็น อ๋อ ผักแป้น ใบอะไรโหระพา เหรอ วารุณีเรียกไม่ถูก เต็มเลย อ่า บริเวณโรงแรมที่อยู่เป็นพืชผักสวนครัว <laughs> ดูอะไร เยอะแยะมากมายทุกคน ดกมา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 ก ดกมาก มะม่วงสีชมพู เต็มต้นเลยทุกคน เยอะมาก ทางนี้คืออะไร มะนุน ขนุน แต่วันนี้ลมแรงนะทุกคน วันนี้เปิดประตูออกมา อู้ อากาศเย็น ชื่นใจ โรงแรม เรามาดูข้างหลัง พริก อื้อหือ พืชผักสวนครัว มะเขือ ผักกาดข้าวโพด กะหล่ำ กะหล่ำ กะหล่ำปีเหรอ ที่ห่อห่อ กะหล่ำปี ใช่ไหม กะหล่ำปี แต่ว่ารุ่นนี้สนใจอยู่แต่มะม่วงแดงนี่แหละ สวยงาม ลูกสวยมากทุกคน อืม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เขาปลูกไว้เต็มหมดเลยเนี่ย มะพริกกำลังเป็นดอกเต็มเลยทุกคน มะพริก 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 ดอกเต็มต้นเลยมะพริก นี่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 ตรงนี้ ดอกเต็มต้นเลยมะพริก กะหล่ำปี อันนี้ผักอีตูลาว ชื่อว่าผักอีตูลาว นะข้าวโพด เออ มีมากมายหลายอย่างเนาะ ปลูกไว้รอบๆ ไม่เสียเปล่า ข้างนี้ก็ทำ ด้านหน้าก็ทำเป็นโรงแรมให้คนเช่า ส่วนด้านหลังเนาะ ก็เป็นพืชผักสวนครัว ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี ต่อไป อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ